ดูดวงคนที่สองครับเคสเคสส้มโอ
พี่สม เจ๊ส้ม เจ๊ส้มโอ
เอาคือคือเบิ่งหน้าส้มกินยาก
สงสัยร้าย สงสัยเรื่องยาร้าย เรื่องเยอะ
เบิ่งทรงจะแม่นแบบนั้นล่ะ
เจ้า เจ้าเจ้าเกิดวันหยังครับ
สามสิบค่ะ
บ่วันเสาร์วันพุธวันหยัง
จันทร์
วันจันทร์มันว่าครับ วันจันทร์วันวันจันทร์เดือนหยังครับ
เดือนมีนาค่ะ
เดือนมีนาเดือนสาม ปีหยังครับ
ปีวอก
ปีวอกเลข ปี เดี๋ยวนี้เจ้ากุ้มใจร้ายเรื่องปัญหาครอบครัว อย่าไปกุ้มหลายปัญหา ปัญหาเขามีไว้แก้บ่บ่ให้มีไว้กุ้ม
เออ ถึงใจ
คือจังเสือเฮานะไว้มีไว้ถ้าแก้เนาะเออ คันใส่หลายๆมันก็กุ้มเลยครับแม่นบ่ครับเอออันนี้เว้าเล่นซื่อดอก
ว่าถึง
เบิ่งลายมือสองข้างนะครับ พ่อเจ้าผิวดำแดงแม่เจ้าผิวขาวเหลืองแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เส้นพ่อเส้นแม่ยังค้ำไว้อยู่
แม่นจ้ะ
บ่ต้องบ่ต้องไปคิดหยังหลาย
แม่นอีหลี
เจ้าไปขอขมาเพิ่นซะเด้อเพราะว่าเจ้าเคยเถียงเพิ่นมาก่อน
แม่น
คันผู้ใดเถียงพ่อเถียงแม่นั่นบ่ฮู้จักขอขมาก็เฮ็ดเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกินพอสิมีเงินแน่ก็เบิดไปภายในกำมือ
เพิ่งเถียงเลยล่ะล่าสุดนะ
เออ
คือแม่แม่เราพูดกับเป็นเสียง
หนึ่ง หนึ่งเจ้าเป็นคนใจร้อนเจ้าสิเอาแต่ใจเจ้าของมาแต่น้อยนะครับ
แม่นจ้ะ หลานคนแรกลูกสาวคนแรกพร้อม
ครับ ผู้ฟ้องเจ้ากับผิว สีออกขาวๆเหลืองจักหน่อยนะครับเนาะ
ค่ะ คนไหนเนาะกูฟ้องมันคือหลายแท้
ชีวิตคู่ อกหักมาประมาณสองสามเทื่อนี่แหละครับ
อุ้ยอย่าว่าหลายกว่านั้น
บ่หนักๆเลยสามเทื่อครับ
เราเรียนเราเรียนแม่นจ้ะ
หนักๆเลยสามเทื่อครับ
แม่นแม่นอีหลี
ครับบ้านนี้ หน้าบ้านเจ้านั่นแต่ก่อนมี มีต้นย่อมอยู่ต้นหนึ่งแม่นบ่เจ้าตัดถิ่มแม่นบ่
แม่น
ตัดรากออกจากบ้านเจ้าของ
บ่ได้เป็นคนตัดดอกแต่ว่าแต่กี้มันมี
คนคนคนอื่นตัดนั่นล่ะแต่ว่ามันอยู่ในอยู่ในเฮียนเจ้าแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะแต่ต้นบ่ใหญ่ดอก
ตัด ตัดตัดรากออกจากบ้านเจ้าของเพราะว่า ปู่ย่าตาทวดเพิ่นอาศัยอยู่หั่นผีเฮียนผีซ่านเพิ่นอาศัยอยู่หั่น
เพราะว่าเฮ็ดบ้านใหม่มันก็เลยต้องตัดทิ้ง
แม่นครับ กันกันเขาตัดได้อยู่แต่ว่าเฮาต้องฮู้จัก ขอขมาเพิ่นตะก่อนเอาธูปมาจุดตะก่อนสาธุเด้อสิสร้างบ้านให้ใหม่ให้เด้อบัดนี้ เออ คันเฮาตัดแล้วก็มันก็มันก็เกิดเรื่องอย่างที่ล่ะครับหนึ่งความเดือดร้อนแล่นเข้ามาหา
อันนี้อีหลี
เออ บัดนี้ซื้อต้นย่อมต้นละยี่สิบบาทเอาไปปลูกแทนเพิ่นซะ แล้วก็ จุดธูปบอกเพิ่น บอกว่าสาธุเด้อปู่ย่าตาทวดผีเฮียนผีซ่านลูกหลานฮู้เท่าบ่ถึงการจังตัดออกไปบัดนี้
จ้ะ
ลูกหลานได้ ซื้อบ้านใหม่ให้ละเด้อว่าซั่น ฝากเลย ปลูกเลย บัดนี้หิ้งพระเจ้านั้นมันหกโพดเด้อ ไปทำความสะอาดแน่ครับอยู่ทั้งหันมีหลวงพ่อโสธร
อ่า
ที่บ้าน แม่นค่ะอีหลีหาดพาหกอะนะ
ยังก่อน
หาดพาหกบ่ได้เมียนจักเที่ย
ได้เมียนบ่ล่ะ
หกเออคืออีหลีจักอีหยังแหน่
น้ำน้ำก็บ่มีพวก
หลายอัน
น้ำก็บ่มีพ่อหยดอยู่หั่น
ยังก่อน
น้ำน้ำกวนบ่ได้เปลี่ยนจักเที่ยเออ
บ่เปลี่ยน
เพราะว่าอันยาเขาเราอั่นแขนหักเราบ่ได้เฮ็ดให้
อ๋อ
มีผู้ใดเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งข้างซ้ายข้างขวาไป
ของพี่สมคือหลายนะ
ก็จึงว่า
แหม ค่าครูที่จะเปิดหลายแล้วรอเลยรอ
การเดินทางการเดินทางไกลคันเจ้าคิดว่าเจ้าสิเดินเดินทางไกลอย่าอย่าไปในช่วงนี้บ่ดีต้องถึงสงกรานต์ซะก่อน เลยสงกรานต์ไปก่อน เว้นว่าหน้าสงกรานต์ได้หลังสงกรานต์จะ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 จังไปได้
บ่ไปไสหรอกสิอยู่นี่
ข้างซ้ายตกเลขแปด ข้างขวาตกเลขเก้า การดำเนินชีวิตก็สิดีขึ้นอยู่ต้องรอ ให้มันเลยสงกรานต์ไปจักสองเดือนซะก่อนครับโชคใหญ่สิเข้ามาหาเลย
ค่ะ
ครับผมสิเป็นโชคบักใหญ่เลย อันก่อนสินอนสวดมนต์เลยนะครับนะเพราะว่าเจ้าบ่เคยสวดมนต์จักเที่ย
สิเรื่องไปนอนเฝ้านี่ล่ะ
มีแต่เล่นเน็ตแล้วก็รับค่าเน็ตนั่นเที่ย
แม่นเปิดจานยอดซุมื้อ รับค่าเลย โอ๊ย
ทางเราจะตามไปเด้อ
สิเศร้าเบิ่งแล้วแต่บัดนี้ <laughs> มันแม่นโพด
เล่นได้อยู่อย่าให้เกินสองทุ่มอย่าให้เกินสองทุ่มเขาต้อง เขาต้องเงินไหว้พระซะก่อนก่อนสินอนก่อนสิเฮ็ดหยัง ตื่นตื่นยามมื้อเช้ามาก็สวดมนต์ซะก่อนจังออกจากบ้าน มันจังสิเป็นผลบุญเก่าของเฮาซอยได้ สิ่งที่เจ้าหวังไว้มันสิสมหวังในปีใหม่ ปีหน้า เจ้าหวังไว้หลายแนวอยู่แต่ว่าเจ้าบ่สมหวังจักเที่ย
แม่นแม่นอีหลีจ้ะ
วางไว้หลายแนวเลยเดี๋ยว
ครับ
เรื่องหลักๆบ่ทันสมหวังจักอย่าง
อันเผลอๆปีใหม่นะครับนี่ปีใหม่นี่เจ้าเจ้าสิใช้หนี้เบิดก็แล้วกัน คันเจ้ามีหนี้สินนะครับคันเจ้ามีหนี้สินอยู่แต่ว่าหันเจ้าสิใส่เบิดภายในปีใหม่เลยล่ะ
มีไอ้งวดรถ มีสิน
ก็เผลอกับก่อนปีใหม่นั่นน่ะเจ้าสิดวงดีนะครับ ปล่อยปลาไหลสองตัวนะครับ
ค่ะอะไรสอง
ปล่อยแค่ปลาไหลสองตัวพ่อบ่ต้องไปปล่อยแนวอื่นครับ เจ้ายังดีอยู่เจ้าหูจักซอยเหลือคนนะครับ
แม่นค่ะ
เจ้าเจ้านี่เป็นคนใจบุญอีกอย่างหนึ่งเจ้ามักซอยเหลือคนโดยที่ว่าบ่บ่หวัง สิ่งตอบแทน
แม่นจ้ะ
บานี้ก็สิมานั่งกลุ่มอยู่กับของเจ้าของ อ่ากับเรื่องของเจ้าของเนี่ยครับ
จ้ะ
บ่ต้องไปกลุ่มมันเดี๋ยวมันก็แก้ได้เองเนาะ ครับ หนึ่งให้เจ้าสวดมนต์ดู สองให้ใส่บาตรยามมื้อเช้า นะครับคันมีเวลาเด้อ
จ้ะ
เลขที่ผมเขียนให้อะเรียงเอาคือคือกันนะครับกับผู้นั้นเด้อครับ
จ้ะ
ถ้ามันซอยซอยเจ้าได้จักวันจะเข้าครับ
อ่า